สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าเป็ดครับวันนี้เป็ดมานอนใต้ต้นไม้ครับ อ๋อเน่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 เป็ดอ๋อมีอะไรครับ มีเจ้าหมาลับเบอร์ตัวนี้ อ๋อ นอนดีครับ กับหมู อ๋อ กับอะไรอีกครับ กับวัวเต้นได้ของเรา นอนเต้นเลยครับ นี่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 เต้นกันใหญ่เลยครับ เต้นกันใหญ่เลย เอ้ยเจ้าทีเล่ อ่ามีควาย มีอะไรอีกครับนี่ ไอ้เขาคอยาว อ่ะ นี่นี่ครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเราซุปเปอร์ฮีโร่ของเราตัวนี้ มีอะไรอีกครับ มีลิง อืมมีหมอสีฟ้าของเราตัวนี้หมาฟ้าของเรานี้ครับ อ่า มีอะไรอีกครับเป็ดเป็ดเป็ด มีอะไรอีกครับนะ มีเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้นี่นี่นี่ อ๋อ เออ อะไรครับ อีกัวนอยอ เออโอ้โห อ๋อ เต้นครับเต้นไงครับเต้นไงนะครับตอนนี้ อ๋อมีช้างเป็นโม ออสตัวนี้เนี่ย อ๋อ เล่นกันได้เล่นกันได้เลย อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย